ขาหมูบางว่าฮะวันนี้พี่สมเกียรติมาเองครับ นะ วันนี้มาทำบุญด้วยตัวเองเลยตัก เลี้ยงญาติโยม นะ แถวยาวเลยครับ ยาวไปถึงไม้นู่นนะคน แถวยาวมาก
ขอพี่เขาที่ตักเนี่ย ไอ้เนี่ยขอพี่เนี่ยขอพี่เขาที่ตัก
เอ้ยหนูแล้วเอาเลยกินก่อนเลยไป เร็ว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 บอกเขาไปเลยเร็วเร็ว
กินกันหมดแล้ว ใช่เราก็บอก เพราะว่ามันมารอกันตั้งแต่สิบโมง
แบ่งแบ่งกันจะหมดแล้วครับ แบ่งแบ่งกัน
โอ้ยอีกหม้อหนึ่งก็ไม่พอหรอกนะท่าน
เรารอกันตั้งนานแล้ว
มาเลยมาเลย มาเลย
เหือแตกเลยครับ พี่สมเกียรติเราเหือแตกเลย
ขายลูกค้าไงคะ พี่ขอเดี๋ยวหนูจะกลับบ้านแล้วค่ะฝนตก น้ำหมดยัง ไหนหมดแล้วจ้ะไม่เห็น
เจ้าของเขาเงียบๆไปไงนะ ได้สปอนเซอร์มาเท่าไหร่เนี่ย มีแต่กินแล้วสวยแล้วรวยแล้วหล่อเออ
จะหมดแล้วครับจะหมดแล้ว
ขาหมูบางว่ากินแล้วสวยแล้วหล่อแล้วรวยครับ
กินแล้วเฮงเฮงมังนี่เลย
แก่จริงๆไม่ต้องไปแสวงหา ต้องแสวงหา
อ่ามีมีประมาณอีกสิบห้าสิบห้า
น้องเหลือจานสิบห้า แฟนคลับตามไปกินที่ร้าน
อ้าวอาจจะไม่ได้สวยนะสนใจ
เรื่องกินที่ไม่ต้องไปห่วงค่ะเอาไปแล้วแหละนี่
สมัครเป็นเมียน้อยเขียนไปสมัครเลย
ข้าวนะคะ ตอนแรกว่าเขาทำไม่ได้มา
ครับเดี๋ยวจะ
ผมผม
โอ้โห
กินข้าวเช้าเลย
เราก็
ไว้นี่ผมแปดอาม่าเดี๋ยวช้อนไปให้
ยังไงมันก็ต้อง เราไม่ได้ แล้วก็มา
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ครับ
ไปตาเธอแฟนนะครับ อะไรดี
สาวมี
เอ๊ะ
ว่าจะปวดหนึ่งหรือปวดสองพี่น้ำบอก
ทำไม บอกหมดแค่นางรำพอดี หมดแค่นางรำพอดีเลยอะ
ขอคือหมด
ใส่ใส่น้อยหน่อยใส่น้อยหน่อย เออน้อยหน่อยน้อยหน่อยน้อยหน่อย
อ้าวพี่ใส่อะไรต่อ เราไม่ใส่แล้วไงเราไม่มีแล้วไงเราให้มันไปก่อน ให้มันตักมาหมดก่อน นางรำนางรำเล่นมาตั้งนานแล้ว
หมดฮะตอนนี้ก็จะเริ่มหมดแล้ว จะแข่งหม้อแล้วครับจะแข่งหม้อแล้วครับ
อันนี้ของเด็กเท่าแก่เขา เด็กเท่าแก่อยู่นี่
ไม่กินข้าวเช้า
อันนี้ของเด็กเขา
ให้มาตุนไว้ยัง เขาตักเลยตุนไว้เลยบอกเช้ายังไม่ได้กินข้าว
ครึ่งชั่วโมงแล้วเดียวหมดแล้ว เดียวหมดแล้วแล้วเอาก่อน
สามร้อยหมดแล้วสามร้อยจาน
ก็เนี่ยสามร้อยก็เนี่ยก็เหลืออีกนิดหน่อยแค่นี้เอง
ตักเป็นเข้าใจว่า
ช้อนช้อนมาสามร้อย
ของเด็ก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 เท่าแก่เด็กเท่าแก่ ใช่ค่ะ
อ่าน้อยหน่อยน้อยหน่อย
เออ
น้อยหน่อยเลยเยอะน้อยหน่อย
แรกตัวแก่ตักเยอะไงบอกเราเอาก่อนเลยเดี๋ยวมันจะไม่เหลือเลยให้กิน
โอ้ย ทีแรกตักให้เยอะแยะเลยไปเพียบเลย
เยอะ
โอ้โหทีแรก
นี่ไงบอกให้น้องเอาไว้ก่อนเลยไม่ได้
หมูยองไม่ได้สวย
อ่าตอนนี้จะแข่งหม้อแล้วครับ
กินไปอิ่มตามไปที่ร้าน
ใช่
ข้าวมีข้าวนะได้
ช้อนหมดช้อนหมดช้อนหมด
ก็เนี่ยไม่ตัก
ไปหาช้อนเราเอง
เช้าสามร้อยหมดแล้ว มาสามร้อยมาเช้าผมแล้วช้อนหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอเนี่ยนะ ไม่ได้แจกช้อน
ได้ไหมคะ
ได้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 
ได้เท่าไหร่อะได้เท่าไหร่
ดูนั่นไหนมีป่ะบอก
เออใส่ไปเลยใส่ไปเลยเดี๋ยวช้อนไปหาเอง
ไปหาช้อนเอาเอง
เออเดี๋ยวหาช้อนเองใส่ไปเลย
ได้หมดหมดเลย
อ้าวสวย
หอยคนนั้นมาไปไหนล่ะ
เขาแก่ไปแล้วไม่งั้นไปแล้วไปแล้ว
อ่าขาหมูหมูหยอง
หมูอย่างไม่เปิดหมดแล้วอ่ะ สวัสดีอ่ะ
เนี่ยช้อน ช้อนไปเข้าครัว
ช้อนกินที่ไหนช้อน
ข้าวช้อนวัดเอาแล้วกัน มีช้อนวัดแล้วช้อนหมด
มาเปล่า ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห หมดคนพอดีเลยไหมแม่แจ๋วจริง
พี่ค่ะ
คนมันเห็นจะไม่ได้แล้วมันก็ถอย
ๆเออ นู่นน่ะถอยไปต่อหอยทอดต่ออีก
ลูกจ้างสั่งข้าวบอกว่า มากเลย
ก็ ตอนนี้ได้เวลา
เอาเข้าไปแล้ว คนเขาแจกไปคืนวัดแล้ว
สามสิบแล้วนะครับ ช่วยกัน คนละไม้คนละมือไม้ไม่เอาไม้ไม่เอา